ปลาแรดพี่น้อง ปลาแรด โอ้ เข้าสันหลังพี่น้อง สวัสดีครับ พี่น้องทุกท่านนะครับเนาะ สวัสดีสู่คู่สู่คนครับผม สวัสดีเนาะ ซึ่งซะจากช่วงนี้นะพี่น้องเนาะ ออกหมายไปมันก็บ่ค่อยได้เห็นโตปลาบัดไหนหรอกพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันก็ขึ้น สีน้ำมันก็แดงครับพี่น้องครับผม ช่วงน้ำหลากเนาะ ต้องรอให้น้ำมันใสก่อน รับจากมื้อนี้นะครับผม ผมก็ได้มาเบิ่งหมาย แวะมาเบิ่งหมายนะครับผม ซึ่งเป็นหมายที่เฮาเคยยิงปลาเมื่อปีที่แล้วนะพี่น้องเนาะ ซึ่งเฮาได้ปลาบึก บึกหวายอยู่นี่แหละพี่น้อง ใส่ไปก็ 15 โลเลยพี่น้อง ปีนี้เฮาก็เลยแวะมาเบิ่ง นี่ครับผม หมายเป็นน้ำเปล่านะพี่น้องเนาะ ก็สำหรับหมายนี้มันก็สิมีพวกปลาแรดนำพี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เป้าหมายหลักๆเฮาเลย เฮาก็สิมาหาปลาแรดครับผมพี่น้อง น้ำมันก็อยากเป็นออกสีแดงๆแหน่จักหน่อยนะพี่น้องเนาะ เจอบ่เจอก็อีกเรื่องหนึ่งแหละพี่น้องครับผม สำหรับปลาแรดเนาะ ก็เดี๋ยวไปคอยลุ้นติดตามนำกันครับผมว่าเราจะมีผลงานบ่ แต่มันมีปลาผุดอยู่พี่น้อง แต่อยู่ไกลขนาด ไปพี่น้อง เดี๋ยวรอลุ้นนำกัน เฮาสิไปดักฝั่งพุ้นละ ฝั่งน้ำไหลพุ้นละ ฝั่งนี้มันล่มมา เดี๋ยวมันสิบ่ค่อยเห็นมัน ไปพี่น้อง ลุย น้องยิงปลาแรดถืกครับผม พี่น้องผมยิงถืกปลาแรดพี่น้อง มันแล่นทวนน้ำไปแล้ว ปลาแรดพี่น้อง ปลาแรด ตัวใหญ่บ่วะ เห็นแต่โหนกมันขึ้นมาแหม สองตัวแหม บ่รู้ว่าตัวใหญ่หรือตัวน้อย ผมว่าตัวน้อยครับ สู้ค่อยๆ หนึ่งแหม มันแล่นเข้าไปใต้สะพานเสย ออกมา โอ้ย ใครอยู่ ผมใส่สายของแท้อยู่ โอ้ เข้าสันหลังพี่น้อง โอ้ ลูกกลัว จังหวะมันลงพอดีพี่น้อง โอ้ ลูกกลัว เนี่ย อี ปลาที่เราต้องการมาแล้ว แก้ว ดู แข้วมันยังคมเลย พี่น้อง หวานเจี๊ยบ ปลาแรดนะพี่น้องเนาะ นี่ครับผม ใส่ใหญ่อยู่เด้อ แก้วพี่น้อง เห็นมันขึ้นจิบพอดีสองตัวพี่น้อง ก็เลยเสี่ยงลองเบิ่งว่า บ่ถืกตัวหนึ่งก็ตัวหนึ่งแล้ววะ เกือบบ่ถืกนะพี่น้อง ถืกทางหลังมันนิดเดียวเอง ไปพี่น้อง เดี๋ยวติดตามกันต่อพี่น้องผม น้ำมันยังบ่ใสพี่น้อง ถ้าน้ำมันใสก่อน มันจะสิแก้วกว่านี้ มาฮอดก็แม่นเจอปลาแรดเลยพี่น้อง ได้ไปแต้มหนึ่งแล้วครับผม ยังหมานเลยพี่น้องเอ้ย เสียดายกล้องผมเอาไปตั้งไว้พุ่น บาดนี้ผมบ่ได้เอากล้องใส่หัว ปลามันขึ้นมาสองตัว เห็นคู่สองตัวเลยพี่น้อง มันมาคู่กันอยู่นั่นล่ะ อยู่นั่นน่ะ มันมาคู่กัน มันขึ้นจิบเลยเนาะ อู้ ถ้าน้ำมันใสก็สิเห็นสองตัวเลย อันนี้เห็นแต่ตัวแรกที่เห็นแต่ปากตัวไอ้ที่มันขึ้นมาพี่น้อง ก็หมานแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เก็บปลาเรียบร้อยแล้วครับผม ยังหมานเลยพี่น้องเอ้ยปลาแรดไส้โลเลย ไปเดี๋ยวติดตามกันต่อเลยพี่น้องว่าเฮาสิมีผลงานดีบ่เนาะ แล้วสลับตอนนี้แดดมันก็เริ่มแดดมันช่วงนี้แล้วครับพี่น้องช่วงประมาณบ่ายโมงแล้วปลาแรดมันเริ่มออกครับผม เริ่มออกจากพุ่มมาลองเล่นตามหน้าสะพานอย่างซี่เนาะพี่น้องเนาะไปเดี๋ยวติดตามกันต่อเลยพี่น้องลุยต่อครับผม ยังดำๆวะ อ๋อปลาหญ้าวะ นึกว่าปลา เม็ดขึ้นเต็มเลยพี่น้องเอ้ยแต่บ่ถือกว่ะ บ่แม่นถือกปลาพี่น้อง ถือกยังเลยพี่น้อง เออติดยังละบัดนี้ <coughs> ไปพี่น้องเดี๋ยวเขาพุ่มกันเนาะแดดร้อนแห้งขนาดเลยพี่น้องเส้นโบเขาไปทาแล้วครับผม ไปเดี๋ยวเขาไปกันเลยครับผม เดี๋ยวพี่น้อง อุ้มที่เขาสิเขานี่นะ เป็นประตูน้ำนะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผม โบอยู่นี่ครับ เป็นไรบ้านหัวอาหารบ่
แม่น
ไปเดี๋ยวผมสิขึ้นมองนี่นะพี่น้องเนาะ ไป
ตีนแตกอะไรมัน
เดี๋ยว
โอ้ ตัวปิงยังวะ ก็กำลังที่กำ
เฮ้ยเอานี่มาแล้วบุ
โอ้
โดน
มันกลับขึ้นมา
ยันตัวไม่บ่วะ ตัวไม่ยังตัวเก่าบ่รู้วะ
ผู้หนึ่งก็เลยถึงยอมไปแล้ว เหยียบยิงมันโอ้ยยังเหรอ
คนละตัววะ
เป็นคนละตัวเหรอ
โอ้คนละตัวคนละตัว
โอ้ นี่ก็ตัวนี้อยู่ว่าไง
หึ
นี่ก็ตัวนี้อยู่
เออตัวนั้นใหญ่อยู่
หันขางได้อย่างดี
ปลาจานพี่น้องเอ้ยตัวนี้นึกว่าตัวใหญ่อยู่วะ โอ้ใส่ปลาจานอยู่ นี่พี่น้อง
3-4 ขีด
เอ้ยได้จานโบ้ไปทอดนะพี่น้องเอ้ยราดพริกเด้อ
โอ้
เอา
ตัวใหญ่ก็ต้องเหี่ยวไก่
<laughs> เขาเอาถุงมาไว้ฟังนี่ซื่อๆแม่ตื่นเฮาเลยป่าเนาะ
สกัดดาวลุงไม่เอาอะไรวะ
<laughs> เอาป่าเข้าไปก่อนมันสิหลุดไหม
ลูกไม่บ่ ลูกไม่บ่
ลูกเก่า ไปเก็บเอาไปเก็บ อย่าไปจกปากมันเด้อ ตัวพอดีแล้วตอนนี้
ส่วนปลาอย่างปลา
ปลาแรด
ว่า
ปลาจาน ปลายังไง
ปลาสลิด
ปลาสลิดใหญ่อยู่ แก้วพี่น้องได้ หมานแล้ว <laughs> ตัวแรกจานโบ้ <laughs> ยิงมันตื่นเนาะตัวใหญ่
ใหญ่กว่านี้ใหญ่กว่านี้หัวคุมุมมันซ้ำกำปั้นอยู่นะ
แมนเอา <laughs> มันเห็นผมมันบังงาไม่อยู่เลยแต่ผมเอาถุงยางไหมเอามาไว้ฟังพี่ไหม
บอกกันว่ายิ่งเลยเพิ่นว่า
มา
แขกเลย
บอกให้ยิ่งแม่ <laughs> มันตื่นเอาแบบ แก้วพี่น้องตัวแรกว่าสิให้โบยิงแล้ว เพราะว่ามันผมบ่เห็นเนาะปลามันเข้ามาอยู่ทางนี้นะนี่มันเข้ามาใกล้ๆอยู่ใต้อุ้มไม้ผมก็คิดว่าปลามันสิบ่เห็นผม ผมถือถุงยางอยู่เนาะผมก็เอามืออวยมาไว้ฟังพี่ว่าสิให้จันโบยิงปลามันตื่นตัวนี้บัดนี้มันขึ้นมาสงสัยคู่มันเนาะตัวนี้เนาะ
สิแม่น
สงสัยมันมีคู่มันขึ้นมาผมก็เลยยิงเอาซะ
เพราะว่าตัวที่ยิงที่แล้วหัวดำ
ไปพี่น้องเดี๋ยวรอลุ้นนำกันอีกนะครับผม ไปพี่น้องเดี๋ยวย้ายไปสะพานหมองเก่าพุ่นแล้วครับผมปลามันบ่เข้าอุ้มแล้วพี่น้องมันฮอดเวลาไอ้บ่าย 3แล้วปลามันออกไปเล่นน้ำไหลอีกแล้วพี่น้องไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่สะพานพุ่นนะพี่น้องไปสวัสดีครับผมพี่น้อง <laughs> มาฮอดพี่แล้วฝนสิตกแล้วพี่น้องมืดถือถือถือมาแล้วพุ่นทั้งพุ่นนะแต่แดดอยู่แต่ทั้งกาฬสินธุ์มืดตึบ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 มาแล้วพี่น้องสรุปก็ได้สองพี่น้องมื้อนี้ก็แบ่งให้เส้นโบไปตัวหนึงนะพี่น้องเนาะก็ผมก็เอามาตัวหนึงตัวที่ผมได้อยู่สะพานนี่แหละตัวหนึงไปพี่น้องคลิปนี้ก็ขอตัวลาพี่น้องซ้ำนี่แหละครับผมเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อถ้ามักคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เซียนโลเด้อพี่น้องบ๊ายบาย